มองเห็นเลย
ตัวยาวๆ วิ่งไปวิ่งมาด้วย
ครับ
ชิบหายเลย ไปได้ไงวะเนี่ย พยาธิอะไรเนี่ย เอ๊ะ ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปให้หมอตาเขาดูหน่อย เห็นอยู่ วิ่งไปวิ่งมา
ครับ